น่ะเห็นบ่ผู้ใดจะนั่น
อยู่คนละจุดปูนไปพุ่นน่ะ
โอ้ยอีหลาก็จวยแต่ว่านะมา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 กันมาสวัสดีค่ะก่อนอีหลาสวัสดีค่ะนี่เห็นก่อนเร็วเร็วเร็ว
บ่ได้กลับมาแล้ว พี่เต้ยเขาก็โยกโยกไปพูนอะไรพี่ชา
สวัสดีค่ะนี่นี่กันนี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
ขึ้นห้วยหลวง
เห็นไหมเห็นไหมน่ะเห็นไหมหน้าใครน่ะเห็นไหมสวัสดีค่ะก่อนเอ้ยอีหลาอย่าไปไกลมันจะตกกัน โอ้เป๊ะแล้วมันน่ะ
มาพี่เร็ว
เขาโยกไปขึ้นห้วยหลวงหมด
ไอ้มาเนี่ย
กำลังเบิ่ง
เอาไปมาผมเลยอยู่ไกลกับหมู่
มาเนี่ย มาเนี่ย
กำลังเบิ่งกัน
หลายจะไปสั่งของเพื่อนเด้อ
จำแล้วหลานหัวแตกนี่เห็นไหม เอาจะกระเทียมก่อน
เขาไปย่าง
มันจะกินแล้วกันดิ ซื้อหยังกันล่ะ
ใบบัว
โอ้ยใบบัว
หลังมันตกนะ
ใบบัว หลาดกล่องเนี้ยถึงหัวซักกินแล้วเห็นไหม
ตกกันแล้ว
แตกนะ
แมว ตาบอกไว้ทุก
แมว แมว
กับน้องมัดจานนี่
ที่บอกพักอยู่
เราลองกินผักนี่
ยังขม พักไงได้ไหม
เวลาเราบ่ายสาม
แมว
โอ้ยจะมันไปดังบังหน้าจอให้มาผู้ป่วยกัน
เราเคยเห็นเนาะ
แมว
มาบังหน้าจอได้เห็นว่าสวย
แมว
กินมะม่วงเนี่ย
เพื่อนเขาดีเว้ย
บังหน้าจอเธอเลยเห็นว่าสวยกัน
จะห่อนมาของคือเปียกมาเลย เฮียหน่อยสุด
เอาฝนเนาะมือว่างเอาฝน
จะไปพ่อป้าเฮ็ดว่าเขาเจ้าเก็บ
บักลงมานั่งเหนือก่อน
ไปเก็บนะเขาเจ้าก็ไปยืนเบิ่ง ก็จะเอา
ฮ้อนเฮ็ดเป็นเบิด
เก็บบ่เป็น
เป็นเป็นไปเฮ็ดเป็นเบิด
ตั้งใจเบียร์
เอาเห็ดขั้นหอมมา
ตัวนี้สิได้โทรหาหลวงพ่อจองวัดเลย เฮ็ดขนม
จองเมี่ยน
ไปหาจักเบิดเด้
เพราะว่าหยังจองแม่มกินเห็ดตาย
อย่าอย่าเลิศเอาแต่เฮ็ดอิหยังก่อน
เห็ดขั้นหอม
อย่าเลิศแต่เฮ็ด
ผู้คนเอาดิเห็ดดินเห็ดทานเจ้าของเอาเห็ดขั้นหอม
สวย
ก็ไปเก็บแต่เทียดอกยวน
คนไปในอารมณ์มาถามหาซุ่มอยู่อัน
โอ้ยข่อยเป็นเบิดทุกแนว
เจ็บมาหยังเหนียว
ว่าจะปลาหน่อไม้แปรปลาเห็ด
เจ็บทิ่มหมดไหม
เป็นเบิดเพราะว่า
พอมันก่อนได้มันเก็บเป็น
เคยไปเด้
ทั้งบัดอีหลอมย่างนี้เลยพันมีน่ะ น่าหลายพัน
ฮะ บ่ใส่ ที่บ้านก็มี
เจ้า
เจ้ามาเมียเลย
ไม่ข่อยแล้วแต่
เจ้ามามันผูไว้ เจ้าวะ
บ่บ่บ่
กินเขาแล้วก็เข้ากินพอดี
พี่น้องเลย
เมื่อว่ามันมาไปแต่เขามา เฮ็ดตำมะฮุ่งไว้ให้บักม่วงไว้ให้ย่างดี
บักม่วงมันเหรอม่วง
อืม
ไม่ห่วง
ทุกมื้อนี้บ่มีบักม่วงสุก
แต่ว่าคันหน่วยใหญ่ๆก็มันดิบบักม่วงนี่สมคัก
ด้วยทอขวดโคกเนาะ
แม่นใหญ่กว่านั้นก็มีนะ
บ้านบักตุ่ม
ไม่ใช่โพด
ไม่ได้เหมียวมา
บักม่วงซ้ำบักพร้าวบักพร้าวน้อยลงแล้ว
ลุกเถอะเว้ย โอ้ยมันบ่ายโมงยังมานอนเลย
มันมีหมูเนาะ
เล็บแล้วกับพานแม่บ้านนอน
นอนแล้วมันสลบพักคนละสี่โมงแรงยังมึงนอน
มันมีหมู
ไม่นอนโน่ฉันบอกเขาแบบ
มันซ้ำพาของมือเจ้าของกับว่าซ้ำ
ล่างได้ก่อน
ไม่นอนโน่ฉันบอกลุงมันบอกลุงแหว ลุงวายมัน
โน่ยัง
โน่
ไม่นอนโน่ฉัน
ผู้ใดว่ามันก็โน่ว่าซั่นล่ะ
เห็นผู้บ่าวตำรวจเห็นผู้บ่าวเบียสั่งมานั่งขวดน้ำปั้นจิ้มปั้นเจอเพิ่นน่ะ
เอ
คักหลาย
ออิจฉาคนดังแมบเด้
ตลอยดีวะ
<laughs> เดี๋ยวใหญ่เขามาก็เดี๋ยวใหญ่เขามาก็ไปเฮ็ดดอกกัน
สาคนดังแมบว่ะ อืม
ของมือก็
เห็นเห็นบรรยากาศ ใส่ชุดสีสมดับเพลิงแม่ ยิ้มตาสมตาหวานใส่เรา
หลาไว้ต้นลูกนั่นแล้วก็ตอนนี้
นั่งยิ้ม โอ้เห็นเยี่ยมบอกว่า ไปกี่ยังตอนยังจะเศร้ามัน มัชนะ
เนี่ยแต่เจ้าของแล้ว
ปวดท้องไงล่ะ
เอาไงบ่กินข้าวกินแต่แนวอื่น
ไปให้ปูวัดเป้าท้องดู มันสิท้องไข่น่ะไปให้ปูบัดให้เป้าให้ไป เป้าออก
ไปเอากล้วยหอยโอ้ยไปเอาอัน ไอติมมาให้ปูเนี่ยไปทั้งหลังทั้งในขึ้นไป
เผ็ดอยู่นี่เนาะ
บ่เผ็ดบ่
บ่เผ็ดเขาเฮ็ดบ่เผ็ดเด้อ
บ่เผ็ด
บ่เผ็ดตัว
มื้อนี้เขายังตำเผ็ด
นินบ่
แต่ยายเลยไปตามเฮียนยายกิ่วยังไดบุ้ย
มันบ่เผ็ดปานใด
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
เฮ็ดบ่เผ็ดปานใดเด้อ
มันเผ็ดเนาะ
นี่นี่นี่
จับหัวมันบ่
แค่สายตาดีนี่
หัวมัน
บ่ ดอกพระกฐิน
เออ
นี่แขวยำเนาะ
เลือดเอา
สายอยู่ หัวสายอยู่สนุนว่า
นี่มันจะนอนนะกิ ยกมา
เขาว่าหัวมันเหม็นติ
พอตามว่า
สาทุกมื้อล่ะผมน่ะยามมื้อเช้าอาบน้ำสาโลด
ดมดมมึงแล้วหัวแอะหัวเหม็นจังสาอยู่สน
บ่ทันมันจักแนวติ
มันบอกเป็นก็สิตาย
เลือกมาเลย
ทั้งตอบไว้ทานี่ตอบไว้แต่เมื่อวานนี่ตัวนี้
เอามาเกลือหน่อย
ที่แม่
บ่ลงเหม็นแล้ว
มาลุงเห็ดละตกข้างแล้ว
นะครับ
ไปตั้งไว้ในเด้อ กระเป๋าเพิ่นมัน